อืม
อ๋อนี่อันนี้เถามันใช่ไหม
อืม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 มาปันนี้แล้วมันไม่ได้กินน่ะ อันนี้มัน
ดินผสมอูลึกมากเลยอะ
มีดอกมียังมีลูกอ่ะนี่หัวมันนี่
แต่อย่าเพิ่งมีเดี๋ยวรากมันค้างเดี๋ยวมัน
นี่ข้างเข้าตา
คนถมดินมาน่ะเนาะ
เอาปลาค่อยๆเดี๋ยวเอาเอาลงไปไหม
อู้เดี๋ยวเอาไปเอาไปเดี๋ยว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 
ช้าช้าช้า
แป๊บนึง
เออเออเห็นแล้ว
เออ
เดี๋ยวช้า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 เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งทิ้งก่อน
อืม
ถือไว้
เอ้ย
เออ
วันนี้ถือว่าใหญ่ไหม
เออ
ถือว่าใหญ่ไหมคะ ไม่ใหญ่อ๋อ
โตแล้วแต่ว่ามัน
อ้วนถอย
มันมีโตกว่านี้อีก
มีตัวกว่านี้อีก
ปลายหักไปให้นี่จ้ะ
หัวมันเทียน
จ้ะ
มันมันเป็นพืชแบบไหนต้นมันเป็นยังไง
ต้นเป็นอย่างนี้อ่ะ
เป็นเถาวัลย์เหรอ
อ่ะ
เหรอแล้วมันมันขุดลงไปลึกเท่าไหร่ยังไงเนอะ
ถ้าว่าริมน้ำหัวมันจะสั่น ถ้าว่าสูงนี่เขาอยู่หลังของไม่ใช่
นี่เจอไหมตรงนี้
นี่เนี่ยแถวเนี้ยมันจะลงตรงไหน
บังบังให้มันไม่ได้เปิดปากหลุมให้สะอาด
ฮะ
เอาค่อยๆดึงมา
เออ
อืม
อ่า
นี่
เนี่ย
ฮะ
เป็นเราเนี่ยพูดให้ได้แต่ที่นี่แหละ
ชอบกินเป็นด้วยเหรอกินรสชาติ โอ้โอเค
โอ้ก็จะได้
ลองหยิบให้
เนี่ยไหนหรือเปล่า
แถวเนี้ยใหญ่ใหญ่เนี่ย
อ่ะ
ใช่หรอก
อ่าใช่ใช่ไปเล็ก
นี่
ใช่
อ่า
งานข่าวไม่มีครับ ไม่ต้องมา
ก็จะเล็กไม่รู้จักของมัน
หา
ได้เสียมันโอ้ยขึ้นละ
นอนนอน
ไม่ขึ้น
ยัง
เออของผ้าผ้าผ้านี้เจ๋งเว้ย
เออภาพเนี้ยสวย จุดแค้นอะ
อ่า
แต่มันออกลูกอย่างนี้ลูกมันจะไปขึ้นใหม่ไหม
การมันมาหนูน่ะหัวช่วยนะหัวมันจะแก่จัด
การทำว่า
เออซื้อกันไหม
ค่อยๆนะ
ใหญ่เองเขานั่นกันว่าแต่ทางนี้ เดี๋ยวเราก็จะกินนะเราจะไปห่วงทำไม ตรงก็มองไหนน่ะเล็ก
เดี๋ยวเอาหมอให้บ้าน
ถ้าตรงก็มองลูกนี่
เอามาขูดตรงนี้มะพร้าวอ่ะแค่อยู่อ๋อต้มอย่างนี้ก่อน
อืมต้มแล้วก็ปอกง่ายอะแต่ย่าง
อืม
จะยกนะ
อ่ะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวน้ำ
จะไปแอบไปขุดน่ะไม่ได้เว้ยเดี๋ยวล่อไปพร้อมกันเว้ย
แดงว่ารู้ แดงว่ารู้อยู่ตรงไหน
โทรหาแม่โต
กดกูลื่นเลย
อันนี้แค่เอามาทำรายการนิดเดียวค่ะ ยังอยู่อีกเยอะ
โทรหาแม่โต
เราต้องหันยิงเขียงด้วยใช่ไหม
อืม ไม่รู้เลย
หัน
หันมันก็สวยดีอะ
กงมันไม่สวย
พ่อแม่ก็สอนมาว่าอย่างนี้อะหนาหรอก
ตายหันมาเกิน มาไม่บอก
อืม
ลองหันกินแล้วแหนมันคล้ายนะมัน
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
บวชแล้วนะ
ฮะ
ตักขึ้น เออ ตักขึ้นขึ้นเอ
ต้มเค็มเอาต้มเค็มทำได้สองอย่างนะเออแกงบวชกับปกติกินเฉยๆเนี่ย
อ
เหรอ
ใครอ่ะอีทเหรอ
อีทอีทเห็นแม่เห็นลุงว่า
เอาเลย
กินได้เลย
ไม่ได้
แค่อยู่อ๋อต้มอย่างนี้ก่อน
อืมต้มแล้วก็ปอกง่ายอะแต่ย่าง
อืม
จะยกนะ
อ่ะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวน้ำน้ำเท่าไหรอะเมื่อกี้คือยี่สิบนาทียี่สิบนาที
ประมาณยี่สิบนาที
พอมันได้ที่เราก็เอาไปปอก ปอกแล้วก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วเราก็เอามาใส่น้ำกะทิต้ม
อืมอืมน้ำกะทินี่ต้องแยกหัวหางอะไรไหม
แยกหัว หาง
เอาหัวไว้ต่างหาก
เอาหางใส่ก่อนแล้วหัวใส่ทีหลัง
หัวหางนี่ใส่พร้อมเนื้อ
เนี่ย
ต้มต้มให้มันเดือดก่อน
ใช่ พูดด้วย
อ๋อ
ต้มให้มัน เราไป
เสร็จ เสร็จอ๋อคือถูกถม
เออ ถูกถมถูกทำลายหมดแน่
อืมปกติเขาอยู่
เลยมันหายาก
บนพื้นทราย ดินปนทราย
เออ ดินบนทราย
แต่ตอนนี้ที่มันเปลี่ยนไปใช่ไหม
แล้วที่มันเปลี่ยนก็เลยหายาก มันไม่ไม่มีงอก
เราจะมีการช่วยกันอนุรักษ์ดูแลยังไงบ้างไหมที่ที่เราเก็บกันทุกวันนี้เราทำไง เราต้องแบบเอาหัวมาเพื่อให้ต้นอยู่อะไรวะ
เอาหัวมาให้ต้นอยู่
อืม ให้มันให้มันออกหัวใหม่
เราเอาหัวใหม่แล้วก็เดี๋ยวก็ปีหน้าเราขุดกินกันอีกใหม่
อ๋อพอมีแค่ไว้พอกิน
ใช่